สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีปืนหักลำไทยประดิษฐ์นะครับกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกัน ซึ่งพิเศษตรงที่ว่าจะยิงลูกสลักหรือว่าลูกโดดนั่นเองนะครับจับถือปืนเปิดลำกล้องนะครับเรียกว่าหักในกาย ดูนะครับปืนปลอดภัย นี่เลย ปืนหักลำไทยประดิษฐ์ จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยกะว่าจะไม่ยิงกระบอกนี้แล้ว แต่ก็อดไม่ได้นะครับ เพราะว่าชอบในเสน่ห์ของตัวปืนนะจับแล้วก็อดไม่ได้นะครับ ชอบจริงนะทางซ้ายของตัวปืนนะครับ จะทำเลียนแบบทรง 1911นะมิติเนี่ยเดียวกันเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะฮะ ตัวปืนนะครับสวยงามมากๆ จะเลอะน้ำมันนิดนึงก็ขออนุญาตเช็ดนะครับ ใช้ผ้าเช็ด นะครับผิวปืนเนี่ยทำมาเป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็พัง นะครับตอนนั้นใช้ลูกโฟบักยิงนะครับแล้วปืนพัง ส่งซ่อมไปที่ร้านปืนเพชรไทยนะครับ วันนี้ก็ลุ้นอีกนะครับว่าจะพังอีกหรือเปล่า นะ ทางซ้ายนะครับอีกทีหนึ่งโอ้โหเงาวับเลยนะครับ ผิวสวยมากๆนะ ในส่วนของศูนย์ปืนนะครับของปืนกระบอกนี้ ศูนย์หน้าเนี่ยก็จะตายตัวศูนย์หลังตายตัวเช่นกันนะครับพออาศัยได้เล็งเพราะว่าการยิงเนี่ยเป็นกระสุนลูกซองนะครับมีลูกปลาย ระบบ single action นะครับต้องง้างนกยิง นะครับเข็มแทงชนวนก็ติดอยู่นะครับตรงนี้ ไกปืนเนี่ยเบามากแต่ก็ลั่นเลย นะครับต้องระมัดระวังไม่เกิน2ปอนด์แน่นอนนะครับตัวแมกกาซีนนะครับที่เห็นอยู่นะทำเลียนแบบแมกกาซีนนะครับจะเขียนว่าโค นะก็จะมีเลขนะครับต่างๆนะถอดออกมาไม่ได้นะครับทำเลียนแบบเฉยๆเพื่อความสวยงาม นะครับระบบเนี่ยต้องกดไกนะครับเรียกว่าหักในกายเพื่อเปิดลำกล้อง ใช้ขนาด 12 เกจนะครับลูกซองนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับเรื่องของความยาวของลำกล้อง นะวัดในหน่วยของนิ้วนะครับใช้เวอร์เนียคาลิเปอร์วัดดู นะเดี๋ยวขยับลงมานิดนึงนะครับ ก็จะอ่านได้จากเวอร์เนียนะครับอยู่ที่ 5.9 นิ้ว ก็ประมาณสัก6นะโดยประมาณ 6 นิ้วนะครับที่เห็นอยู่นะความยาวลำกล้อง ในส่วนของน้ำหนักตัวปืนนะครับหรือว่ามวลตัวปืน เหล็กล้วนทั้งกระบอกนะครับลองชั่งดูว่าจะอ่านได้เท่าไหร่ ครั้งที่1นะครับ 1,160.5 กรัม นะนี่คือครั้งแรกนะครับทางซ้ายของตัวปืน ทางขวาของตัวปืนนะครับชั่งได้ 1,160.5 กรัม นะก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรนะครับที่เหลือก็จะลองนำไปยิงดูนะครับระบบต่างๆนะครับนิดหนึ่งนะ ก็จะเป็นเรื่องของหลังอ่อนนะครับซึ่งใช้งานจริงไม่ได้ นะครับทำหลอกมาเฉยๆปกติเนี่ยจะต้องบีบนะครับเซฟก็ใช้ไม่ได้นะครับที่เห็นอยู่ อันนี้ไม่ต้องบีบหลังอ่อนก็เหนียวได้นะครับเดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าปืนเนี่ยจะพังเป็นรอบที่2หรือไม่ นะพร้อมนะครับ เริ่มต้นจากกระสุน 9 เม็ดโอโอบักนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับที่มุมกล้องมุมนี้ดูนะยิงไปที่เป้านะครับ จำนวน 9 เม็ด ระยะยืนเนี่ยประมาณสัก 5-6 ก้าวโดยประมาณนะครับ ลองดู 9 เม็ดแบบไม่ทอนลูกเลยนะครับ ลองเล็งไปที่กึ่งกลางนะครับของเป้า เรียบร้อย ปึ๊บมา จับได้นะครับปืนปลอดภัย เท่าที่เห็นอยู่นะครับก็ 1 2 3 4 5 แล้วก็เป็นหมอนนะแรงมากนะครับอันนี้คือ 9 เม็ด เต็มๆเลย ต่อไปนะครับจะซ้ำไปที่เป้าเดิมนะครับลอง ยิงมือเดียวปล่อยรีคอยนะครับ หนึ่ง หนักมาก นะบอกเลยนะครับ ต่อไป สอง ต่อไป นัดที่3นะครับ ต้านรีคอยไว้ นะฮะ ต่อไป ปึ๊บรับไม่ได้ หมดนะครับเรียบร้อย ปืนปลอดภัยนะฮะ ไปดูที่ตัวเป้านะครับ นี่คือเป้านะครับที่ยิงนะ น่ากลัวนะครับน่ากลัวมาก ครับผมหลังจากที่ยิงไปนะจำนวนหนึ่งนะครับ มือก็แดงๆ เจ็บแต่ก็โอเคนะยังพอได้อยู่นะครับ ตัวปืน สบายๆนะ โหร้อนฮะลำกล้องร้อน นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมเนี่ยยังลังเลอยู่ ก็คือ เนี่ยครับ ลูกโดด จะอย่างไรดี นะฮะผมเคยมีประสบการณ์นะครับตอนที่อยู่ที่สนามที่นี่แหละนะครับอยู่ตรงนี้จุดนี้เลยนะแล้วก็ลังเลนะครับว่าจะยิงตัว 27 เมตรดีไหม ปรากฏว่ายิงไปแล้วนะครับ <laughs> มันอ้าออกนะตรงนี้คือ ประกบไม่สนิทเลยนะครับคืออ้าออกเลยนะ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์นะครับเหมือนวันนั้นเลย นะจะยังไงดี นะครับ ลองไหม นะฮะลองไหม <laughs> ลูกโดด ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้า พังก็ซ่อมใหม่ นะ กับลูกโดดนะครับ แต่จะบอกว่าไม่แนะนำ ใดๆเลย นะยิงเพื่อรู้นะครับ รู้ recoil แล้วก็ลองดูนะครับว่า จุดที่เราเล็งนะมันจะตกได้ตรงนั้นไหมนะครับกับปืนลำกล้องประมาณ6นิ้วนะครับหักลำไทยประดิษฐ์ นัดสุดท้ายนะครับส่งท้ายตัวปืน มาสุดท้ายนะครับ ลูกโดดลูกสลักกับตัวหักลำไทยประดิษฐ์นะครับ เสี่ยงดู พังก็พังไม่เป็นไรนะอยากลองนะครับ ยัดเลย มือเดียว กระสุนลูกสลักนะครับพร้อม เล็งไปที่กึ่งกลางนะครับ มือเดียว กระสุนลูกสลักนะครับพร้อม เล็งไปที่กึ่งกลางนะครับ หนักมาก ดูนะพังไหม หนักมาก ดูนะพังไหม ป๊อก ไม่พัง <laughs> ไม่พังนะครับโอ้โห สถานนะครับ แรงมาก นะผ่านนะครับเอาไปดูที่ตัวกลุ่มกระสุนนะครับผมยิงไปเมื่อสักครู่นี้ ลูกสลัก นี่เลย ประมาณนี้นะครับอยู่ช่วงนี้ กลมดิกเลยนะ โหแรงจริง